สบัสดีด้อสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุขคนสมองสบอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบา,าวยาสแนลอีกแล้วพ,พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้บาวยาวกันยังมาอยู่อ่าบ้านลงนาคำเมืองไก่สอนเนาะพี่น้องอ่าบา,าวยาสเดินทางเข้ามหาเมวันกับน้องตุ้ยนุ้ยนาอพี่น้องซึ่งพ่อแม่พี่น้องอ่าหลายคนอาจจะจำได้ดีเนาะว่าอ่าเมวันกับน้องตนุ้นี่ก็เป็นที่พิ่นอพยพ มาแต่ใต้บอกพี่น้องที่น้ำบ้านบ้านเป็นน้ำท่วมเพื่อนโอปจุกดินในทุนเพื่อนเนาะนะก็คือมีท่านผู้ใจดีหรือว่าใจบุญเนาะเลยส่งเงินมาให้ซื้อเข่าเพิกกเ่อนพะยาะก็ได้สิเอาเข่าสารข้าวต้มขนมมาให้เมวันกำลังตุ้ยนุ้ยเนาะก็คือพะย่ะก,ก็ไม่ได้เข่ามาแต่โดนนะแลน้เนาะแล้วก็ซึ่งความท่านผู้ใจดีเพื่อนก็มายะพะยาะออกซื้อเนาะแล้วก็เพื่อนก็ผักมาแต่หึงแล้วก็ พอสมควรอยู่พี่น้องบอยากกับบมีเวลาเอามาให้เนาะกะ็โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยว่านอ้องตัวนีลยกับแม่วัน <c oughs> จะอยู่เพื่อนกันด้บอเนาะเพราบอยากก็ค่อนข้างสเขามาคำนี่นานาะ,ะพี่น้องมือนี้โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะ ใา่แล้วสบายดีสบายดีบาบุญบ้านปาบ่าวน้อยบาเซียงน้อยเนาะโดยโดยกะปผลงานเพเกือบบาเสียงคักแค่บาเสียงเงอ้งานได้ทุกอย่างเมื่อวนเอาเกือบยสั่งา่ป

จะนอกงว่านะาะไหนว่าะว่าเล็กนึงบ่อนะบอาเลยทยเหรอเกี่ยปลาใ่ไหู้มมาดการไป่อลบ่อนะจือแท่งับผมเน้่ยบ้าไปโม байна <mimitation> даа กินซะป่าดิเมน,นเนี่ยเว่าป่ปจาจงอยู่มองได้แม่ก็ยังปป่าหาปวกเน่มะเะลือเมนเนเมนแต่ความ,ม,มคิดดีเนาะ,ะม,นมันมีแนวเห็ดมันยังหนมไม่กัมีคนในเฮือนบ่นี่เมยโอ้ยตแต่มาอยู่ทั้งอิุนด้วเมย์บริาทางสิมาไวโอ้สิาดลองอยุมันสูงางานายไฟก็แล้วจะก็กลัวหน่ไม้เนาะพี่น้องอยู่ที่ในบ้านเลยหน่ไม่กันได้ําไห

ทำมาอย่างไรวะามบุพเพนผลน้ำหนุนน้ำหนุนบุพเพนมาบุพเพนเอาถามแม่คือถามเจ้าแล้วคงบันเปสีอยู่น้ำแม่อยู่น้ำหนุกสาวแม่อยู่เนาะชีวิตเศร้าวิแม่นะคอยเอาแล้วอีแม่เอ้ยผู้นีคอยมากเลยก็แล้วแต่เพื่อนหนูเอ้ยแม่ก็แห้งอยากไล่แล้วมาดิถ้าเมื่อลมหายใจก็เพราะว่าโอ้หนูเดนโดนโดนกล้ามาจักมื่อไหร่ที่คุยได้ในแม่โอ้ยอย่าสุดทามเลย ไปตามกันยอใครแต่ว่าดินมันอ่อนอยู่เนาะอ่อนานี่เพราะว่ามันเบิ่ฝนันคันเดือนชีเดือนหายาสุเฮตแหลาโดยโดยโดยไปสิแม่ไปเมื่อไหอนไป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 สิเขามาไหนมื่อไหร้เป็นงแย่เบี้ยโอ้ถ้หุไม่ขี่เดียนาะหลดกจบจบจบจ้าโดยโดยโดยุณขับนังสู้ยูดีมีแห่กินข้ากี่น้ำนะ่อทำไมเงินน่ โอ้ยกี่กับร้านแน่กับมูในบ้านนี่แต่สอคนเดิมคุกาี่ขม่อืมถอบคุณนโอ้ยตำกงน้องม่ตำกงน้องม่อีกแล้วเบื่อปโอ้ยเขาไปเด็นนีน้องใหม่มเบื่แล้วลูบ่อแ้มันเนาะเบื่อเหามมบนเบื่หนาน้องใหม่เลยดิเบื่อเมนอยู่เมนอยู่มาคุกีรอก็เลยกีรอสามตัวหอยนกกับมกี้ยังว่าพ่อหลเนี่ยเธอละซิหาเธอละซิบ่มี ว่ามาใส่แกงน้องใหม่โรนี่หัยกงะปุมันหายากเนาะนยูมียั้งเลยด้มียังเลยเลยเลยเลมี่มยูยูไกเป็นหมักระถกระทิงมากอเรือก็สังไปบ่ด้มืองอยัง่ายูไล่ที่กับานย้างถจะสู่ล้วไปเลยเพนเพือ่าดสเพื่นกับนวยละาพันกี่ปอืมเา่พวกยานางในบานนเพื่นกับหายสามมัดพัด

ไม่แต่บอกลูกลูกเป็นผัวยังไงอ่ะอืมอือข้างในแต่ว่าเกินซานกะมันเบิดหนาผลนะเนะาะช่วงหนาผลกินลำบากเองมัม้ยป้าบ่ลำบากจะเบิง่งตที่ขนาดรูขึ้นเอาฟ้าอ,นนออกนี่เจ้าซองเจ้าซองเห็นหนวดเหล่าอ๋อกระาดาษเนาะที่เอาใส่เอาใส่วันนี้ก็ยังหัวได้ลงกัเบิดลูกนั่งคือเก่ากขยามันโมเมนต์เงินสูงโมเมนต่โมยานโดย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  พุดธิปล่อยปลาเดี๋ยวสิทําเดชมาขอนเล้วมาขอซื้อโอ้ยก็มันเป็นจริงๆเอาไม่ใช่น้ำใช่ขนาดตั้งน้ำน้องซาตั้งน้ำน้องซาไม่ใช่แม่นไดเอาถุงยางปูคือเขาบอกแล้วก็กินต้มหลวงแล้วก็ตั้งน้ำไมาใส่เอาปลาปล่อยชิโก้ดินปูนบ่บ่ปอท่รนมาละนี่อย่างปลาลูกพัดนี่เห็นไหมคือบ่ก็อยากไรอายุปลาลูกพัด จะว่าจะคล้ายๆบนนี้กับดุปปะปะอ๋อปาปะข้าวสมาัดข้าเลี้ยงปัวงูไนไวอืมแมนยูแมนข้มีเจ้าเด็กเจ้าน้อยกับเจ้าตลาดเพราะเด็กแลเฮ็ดเป็นแบบว่าตะนางคุ้มไหมว่าไหมแมนเพราะว่ายันนกมากินเนาะแมนแมนยูแมนแล้ถ้าเบิ่งในกิจการเป็นไรเนาะอยากเห็นยุ่งฮอกกันเข้ามาเบิ่งกันเอาหลายเถื่อจังคอยเบิ่งไปอีกเดยอเด้เด้เถื่อพอได้ต้มน้ำมันจ้ะไรยูเจ็ดเดือนว่า มักกินต er ้มปลาแม่ลูกก็คือเด้อเนาะต้มปลาปิ no ้งปลาเผาปลาเดูเดําเด้อเมีแม่นอยู่แม่นอยู่อห้ตอันปิ้งปลาต้มปลาเนาะคือเด้อล่ะอืคือล่ะคือต้มแล้วลูกเอ้ยมีแต่่ปิ้ง้ตําสมบ่หุงบ่หุงในกกก็บ่อมันน่ะายบ่เป็นนค่ะอ้ยแม่นคือวาแล้วเนาะายยกเเด้อลูกเอ้ยมากระทินก็เต็มอยู่เนาะเต็ม มันแกกับพอเกอยู่เลยเลจลลูหาลยเออลหามากระเกนะมากทินนะบอกจะว่าแค้นลอยเอสามีู่นึ่งชลู่มือนมือเบวิกับลูเ้อมพกี่ฮนีจะได้บ่มีในเหตุลได้ดสักรอยเยยยเเหตุไปนะแม่เพอได้อันทู่ทุ่ไทยเนาะมีแต่ว่า ไม,ม่ได้คืบหนาหรอกมีแต่ว่ากินเป็นวันวันลองเบิ้งไหมยังเธอลุงก็มีจะว่าเป็นจ้างว่าในเรื่องจิตจการเจ๊ขา,ายปลาไปจ้ะคิอตุ่มติดหนาว่าหรูใช่เงี้ยนั่ง,งตเตนุเอ้อไปจิตจการนั่งตเตนุลุงเรื่องก็มีวันนมาแน่หรอกเนาะคนห้าบหเฮ็ดกับหูนะแม่คือว่าในยังกะต้องเฮ็ดมันก,นก่อนต้องมีพิษนี่ถือไม่เฮ็ดไปแล้วมันไม่ได้ห้าสังหารได้ไหมเฮ็ดอีกคือว่าเนี่ยมันต้องมีลองเบิ้งแหละครับลองเฮ็ดกับหูออกไมันจะได้จริงมัน ก็ดีนะควมคิดของน้องก็ถือว่าดีอยู่ที่อยากหาอยากเฮ็ดเนาะอยากเฮ็ดอยากพุดแต่ลนอะอยากพุแต่ปีกายอะแม่เราว่าบุห็ดเราโอ้ยบุุดเราโดโดยโดยอ๋อเพิ่อยากเฮ็ดแต่หึงนะบ่นี่อยากเฮ็ดแต่พีกายพซื่อนนะแม่ว่าโอ้ยบุห็ดเราด้อ๋ออันก็เลยลุมาบอกไลที่ไล่เ่อเราก็เลอยเเฮ็ดก็เฮ็ดซะหลุ้ยว่าสัโดยโดยโดยเพ่นิุด ดูยบดีเคยเมื่อวก่อเมื่อก็มาหงายเตียงกก็นองยบมนี่นอ้ันนี้เขาซื้อข่าวครับกระต้มขนมมาให้ก็มีเด้อปากระปองก็มีอยู่นะฮะอะ่านอาเอาเงินให้ก็มีทังท่านพญเจดีย์ท่นน่ยมาผัมาออกมาม่ให้ไม่วันนดูเย คุณยายใจดีเพิ่นบ่ได้ให้ออกซื้อได้ไหมเด้อข้าอยากให้แม่นะขอบุญขอบคุณเพิ่นนะไอยพ่อในเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งไงแม่ข้อขอบุญขอบุญเด้อคุใหญ่ใจดีที่ซอยเ้วยกับคุณขาทุกอย่างมาเข็นเด้อขอใจอยู่ดีไม่แห้งใจดำเงินเงินใจยับพบอาหารใจยับพลาดอาหารเด้อ เจ้าช่วยเหลือผู้ขามาทำหนี้ให้ลุบขึ้นหาเจ้าไร้กลัวหนี้กว่าหอยเถาพันเถาเลื่อยให้เจ้าอยู่ดีไม่แหงผู้ขาอยู่ทั้งนี้ให้อยู่ดีไม่แหงไรผพญัดกระโบ้มาเบียดเลยพร้อมทั้งเบาะแานเลยอยู่ดีไม่แหงเลยเด้อเมา่อยมาเหลือแม่บุญคับน้ำสู่คือแม่คือกันอยู่ดีไม่แหงสู่ก็ปัญหาเนาะเดี๋ยวสิผ่านพ้นไปก็ได้ราอย่างเจ้าเหนือยดิ

โบเป็นยังผู้บริสุทธิ์กัให้ถือผู้บริสุทธิกัให้ถือผู้บริสุทธิ์กับโบเป็นยังเนาะคือเฮานี่ก็บอกคื่อเฮาบริสุทธิ์เฮานาะเด้อใช่ดูไอ้คนนี้กันก็ดูตุนสักเด้อเด้อโอเคจ้านาะแล้วมันนี่เขาขอโตกับกูนะแม่แตเด้ออ่าอ่าธุรกิจก็ขอให้ลุงเรื่องนะเพราะอะไรมาเพื่อเพราะอะไรมากินต้มปลาน้ำ เรื่องๆชีวิตดีขึ้นกว่าเก <ihan> ่าเนาะให้ประสบความสําเร็จทั้งแม่และลูกเด้ออ่ะโอเคเฮาขอโทษครับไะแม่เด้อมื้อนี้อ่ะสบายดีแม่เ้าโอเคนะพี่น้องอ่าก็คือบ่ยาวก็ได้มอบเครื่องมอบของให้แม่วันแล้วก็ไปเบิ่งที่กิจการที่แม่น้องสิกับน้องสิเลี้ยงปลาเนาะก็มากับทีมงานเนาะมื้อนี้กมาเป็นหมู่กันแล้วก็บ่าก ซีมีท่านผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนผู้นึงเนาะที่ส่งมาให้มะยาตระโดนั่นาะเนาะเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยพี่น้องก็ต้องขอบุญขอบคุณเพื่อนนขอให้เพันอยู่ดีไม่เฮงสุขกายและสบายใจอายุมันก่็ยืนจริงๆเลยกะสมดังปรารถนาเนาะนอนรับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เจ้าได้เงินแสนเลยซะถูกมะยาก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มะยาตลอดตลอดมาเนาะขอบุญขอบคุณทุกๆคนที่บอปะบอถิ่มคนที่เพิ่นขาดแคลนบ่มีข้าวน้ำดำปลากินเนาะ ทุกถกเคต,ต้องมีถูกจนในนอนพี่น้องเพราะว่าบุญญาเห็ดสายบุญก็ต้องไปไทยที่เพาะเพิ่นบ่มีขวน้ำจำปากินเนะาะท่าพระถ่าขายน้ำไม้ค้ังดอกค้างทางนี่ก็คือแบ่งน้ำใจแล้วพี่น้องคนที่ทํามาหากินสู่ชีวิตบางคนเพิ่นก็อ่าเฮ็ดเต็มที่แล้วกับบ่มีกินเนาะก็ต้องดึงดึงข้นเนาะเพื่อซอยน้ำใจกันเด็กน,น้อยเนาะก็โอเคพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้กับบุญญคือฝากพ่อแม่พี่น้อง ซอยได้ซอยแซ่ซอยติดตามเห็นมวยยากคือเก่าเพื่อเป็นกันลังใจเห็นมวยยากได้ทำสิบคลิปต,ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้มวยยากกับอ่าอ้ยแต่กับทีมงานก็ต้องขอเกลาาข้ามมาสบายดีเด้อผมแม่พี่น้องเวิร์ดคุณผู้อทุกคน